สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับ เบสเครื่องครัวเบสเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พี่แจ็คนะครับกับช่างไทยนะก็ จะมาสาธิตสินค้าตัวนี้ซึ่งลูกค้าสั่งมาสั่งผลิตมาเนาะก็เลยขอพรีวิวนิดนึงก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วก็จะได้ทดสอบเพื่อลองเครื่องด้วยตัวนี้จะเป็นเครื่องกวนไส้ขนมนะ ขนาดสิบหกนิ้วนะตัวนี้เป็นตัวถัง เห็นไหมตัวหม้อกวนเนี่ยจะเป็นสเตนเลสส่วนใบกวนนี่จะเป็นใบไม้สักนะฮะ นะฮะ ก็แบบนี้นะแล้วก็ ตัวตัว เครื่องเนี่ยจะเป็นเหล็ก เหล็กเคลือบสีกันสนิมนะเขาจะมีมอเตอร์มาให้ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษหน่อยคือว่าจะเป็นตัวมอเตอร์มิตซูบิชินะ เดี๋ยวจะให้ช่างไทยลองเปิดเครื่อง test ให้ดูเลยเนาะว่าเป็นยังไงเครื่องทำงานยังไงเนาะ สังเกตว่าสังเกตว่าเสียงจะเงียบมากเลยนะเพราะว่า จะเป็นมอเตอร์มิซูจะไม่มีเสียงรบกวนมากแล้วก็โยงไปยังสายพานนะสายพานที่อยู่ที่มูเล่ด้านหลังตัวนี้นะครับ เห็นไหม ก็นิ่มๆไปแบบนี้เนาะ หลักการก็ไม่ยากนะกวนได้หมดเลยกวนน้ำพริกนะกวนไส้ขนม เอ่อ กวนโอ้ยได้หลายอย่างเลยอะที่เป็นเอ่อที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับพวกเอ่อน้ำพริกพวกไส้ขนมเนาะแล้วถ้าเกิดว่าต้องการจะกวนแบบใช้ความร้อนนะตัวนี้ก็จะมีช่องด้านล่างเพื่อที่จะใส่ ตัวเตานะ จะเป็นเตาเอ่อหัวเร่งหรือว่าเตาแก๊สขนาดเล็กก็เสียบเข้าไปได้เลยด้านล่างก็จะมีช่องว่างให้เนาะเพื่อที่จะลนให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็กวนเข้าไปนะ ทำความสะอาดยังไงนะฮะทำความสะอาดง่ายๆเลยอ่าช่างท้ายลองปิดตัวนี้ก่อนเนาะจะให้ถอดใบตัวนี้ออกมาดูนะผู้หญิงก็ทำได้นะฮะเขาจะมีประแจแถมมาเป็นประแจหกเหลี่ยมเนาะ ตัวนี้จะขันออกมาไม่ต้องขันสุดครับขันแค่หลวมก็พอ มันก็สามารถออกได้ละ ออกมาแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้จะจะยกได้นะขันลงมาขันลงมาเลย เลย เห็นไหม ก็ เอาไปล้างเนาะ ได้เลยแบบนี้แล้วก็เอาออกเลยครับเอาออกเลยอ่ะแล้วถอด ตัวอ่างขึ้นมามาซ้ายขวาหนึ่งสอง ครับก็ง่ายๆ ตัวอ่างก็เป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะฮะ ก็ถ้าเอาไปขัดทำความสะอาดก็จะสวยๆแบบนี้นะอ้าว ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทาง เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปดนะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์นั้นก็ได้นะสำหรับวันนี้พี่แจ๊คกับช่างไทยก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ